เรามาทำยำกันเลยนะคะ เราจะทำยำวุ้นเส้นนะคะ อันนี้วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น เราก็จะมาใส่เครื่องลงไปเลยค่ะนะคะ เราใส่หมูลงไปก่อนนะคะ ผิดละ ผิดสูตรละ หันหน้าไปทางนู้น ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ หั่นถ้วย หันหน้า เราก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลยนะคะ มีหมูสับแล้วก็ไส้กรอกนะคะ หมูยังร้อนอยู่ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะให้เป็นลักษณะเหมือนยำนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำยำลงไปด้วยนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ น้ำยำ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักชีลงไปเลยจ้า แล้วก็คนคนคนนะคะทุกคน ทำยำให้ลูกกินตอนดึกนะจ๊ะ อาหารว่างของเขาค่ะ ส่วนเราก็กินต้มมาม่าสิคะ หน้าตาของยำก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย เป็นคลิปเอียงบ่วะ แล้วก็มาชิมกันเลยอิฟว่ายังไง อิฟชิมชิมชิม ชิมซิเป็นยังไง หน้าตา หน้าตา น่ากินไหมคะ ใส่น้ำยำอีกไหม ใส่น้ำยำอีกไหม จืดไปนะ ใส่หมดเลยเนาะ สรุปเราใส่น้ำยำหมดเลยนะคะทุกคน ว้าว หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ แต่ยำชุดนี้น้ำหมูมีนะคะ ก็เลยน้ำเยอะไปหน่อย เอาอีกรอบเนาะ ชิมอีกรอบ